แกงรวมใจกินยังไงก็ไม่อ้วนสไตล์เต้ยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ เมนูใหม่ เมนูเดิมนะคะ แต่เป็นของภาคอีสาน แต่ว่าตั้งชื่อให้มันดูอินเทรนด์สักนิดก็คือ แกงรวมใจ กินยังไงก็ไม่อ้วน จริงๆมันเป็นแกงเปิดธรรมดาของบ้านเรานี่แหละคนอีสานที่เขายอดฮิต ช่วงนี้หน่อไม้เยอะ อันนี้มีหน่อไม้ โอ้ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าแล้วก็ตามด้วยฟักทอง แล้วก็บวบ พริก หอมกระเทียมตะไคร้ ใส่เข้าไป ให้เยอะๆแต่ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่า โอเคค่ะนี่น้ำย่านางไปขอป้าข้างบ้านมานะคะคั้นเองสดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยเห็ดฟาง เห็ดอะไรไม่รู้สีขาวแล้วก็บวบ อันเล็กๆบวบเอ้ยบวบด้วยไม่ใช่บวบเฮ้ยผิด ข้าวโพดอ่อน ก็ตามมาด้วยผัก ถ้าขาดไม่ได้เลยก็คืออ้าวจบเลยผักอะไรเนี่ยอ๋อแมงลักกับชะอมแล้วก็มาดูนะคะว่าเมนูนี้มันจะอร่อยถูกปากหรือเปล่าคะแล้วแต่มันเป็นเมนูที่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวแกงก่อนจ้าเดี๋ยวค่อยจัดให้ใหม่ มาเลยจ้าเนี่ย เต็มที่เลย ใครจะกินมั้งคะเชิญเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะ มาเลยจ้ามาเลย แกงเปอะแบบอีสานหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ มาเลยค่ะป้าถินมาเลย โอ้ยถ้วยเล็กจังเลยบอกเอากะละมังมาเอาเลยค่ะ ตักเลยตักเลยเดี๋ยวบอกอร่อยบอกอุ้ยเต้ยเออทำไมพี่เอาน้อยจัง นะป้าถินไปตักเอาเลยค่ะในหม้อด้านนู้นได้เลยค่ะตักเอาเลยค่ะ
มีอาจารย์ไหมตรงนี้
น้องกินได้เหรอเอาเลยครับเอาเลย
อาจารย์ไหม ตั้มกินได้ฟ้าไม่ไหวนี่
วิน ไม่รู้
แกงหม้อตัว
เราเห็นตักไปเยอะเลยเต้ยแบ่งไว้ที่บ้านแล้วให้พ่อแล้วกินเอาเลยตักเอาเลยเย็บไม่พออีก เอาเลยมาเลย ไม่กินป่านนี้แล้วเราไม่ต้องกินแล้วตอนเย็นไงเท่ากับว่าลดความอ้วนไปในตัวเลย
ไม่ได้ไปก่อนด้วย
อร่อย เอาอีกเอาอีกเลยเอาอีกเอาอีกเลยเอาอีกเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย พี่พิษเห็นแม่มา นี่กินข้าวนอกบ้านนะเนี่ยบรรยากาศดีดีข้างถนนถ้ารถมาก็จบเลยตัวไก่ตัวมัน <laughs>
ไม่ถึงนะ พ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พักใจนะเนี่ยเอาไปเต็มถ้วยนะ
นิดเดียวเองไม่เอาไปอีก เดี๋ยวอร่อยบอกโอ้ยตัวโอ้พี่เอาไปน้อยเกิน
เดี๋ยวถ้าร้อยเดี๋ยวหม้อมาใส่
โอ้เอาเลยเลยค่ะเอาเลยค่ะ <laughs> เอาหม้อมาใส่